ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเมื่อกี้แพ้แล้วรอบนี้อัดใหม่นะครับผมก็
อ่านใหม่บอกเขาใหม่มึงบอก
ฮะ ก็
ตัวก่อนมึงเลือกตัวก่อน
ก็รอบนี้ก็ไม่อยากโชว์โก้โชว์เก๊กโชว์หล่ออะไรมากหรอกครับก็จะเล่นตัวเทพที่สุดของผมแล้วกัน นั่นก็คือโอเมนนะครับผมแต่ไม่เท่าไหร่หรอกครับตัวที่เทพของผมก็คือใจผมนั่นเองนะครับผมเย็ดลือหล่อนะ
สุดท้ายกูก็ได้เล่นฮิว
ไม่เห็นนะพี่
อุ้ยมันเจ็บแล้วไอ้นั่นน่ะ สวย
One enemy remaining.
ทำไมหรอ
เชื่อยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย จะ อ้าวเราไม่ใช่คนถือระเบิดเหรอวะ
ทำดักทางบ้านเรา ทางมาจากเออะ
เฮ้ยเห็น
ผมเข้ากลางมาแน่นอนพี่เชื่อผมเลย
เฮ้ยตกใจหมด
30 seconds left.
อ้าวตัวนี้จริงด้วยไอ้เหี้ย
เอาโหดจัง
ทีมเขามีแรงกันทุกคนเลยอ่ะกูกดทีมตัวเองมันไม่เคยมีแรงสักรอบเลย
ทีมเอ้าผมเนี่ยมีแล้ว
เรื่องอะไรใช่อ๋อ
ไม่มีแรงแต่มีฝีมือครับ
ใช่
โอ้โหเย็ดเคมาเดอฟักเกอร์
ผมแบกซะด้วยดิ
อ่า
ให้ผมไปบีนี่หว่า
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแต่ก็3-0-2อ่ะ
คืออะไรวะ อ๋อผม 1-1-1อันนี้
5-3
ผม0-0-0อะ ให้บวชเลยพี่ผมบวชเลยนะ ตีตาเลย
โอ้เกมกูค้างว่ะ
ได้ไม่มีปัญหา
ไม่ครับเล่น Valorant อยู่ไง
โอเค เกมค้างว่ะค้างว่ะ
ผมอยู่กลางเต็มเลยพี่
โอ้ย
โอ้ปวดเลยละ
เอ โหลดมาเล่นกันสิโมโม่
เล่นอะไร
Valorant
แอน
วัวหรอกเอาจริง
โอ้อุตส่าห์วาร์ปมา
ไม่อยากเดี๋ยวพี่ไม่อยากเวลาพี่โทษ
เฮ้ยอุ้ยแตก
โอ้ วันนี้มีเรื่อง ผมย้อนคลิปทำได้พี่
B B B B
แบบมีหลัก ฐานอะ
B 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 เข้าเลยวิ่งเลยครับ
เรื่องดีเอสขอโทษนะพี่
เกือบแตก
ไปฟันที่ไหนนะพี่
C B C
เจ็บนะ
ไอ้เหี้ยพี่มีเลยเหี้ยละ แค่จอเดี๋ยวบอก
โอ้
เฮ้ย
เนี่ย
เกือบร่วง
อืม
เหี้ย
ไอ้โหพี่อ้ำมาบีผมเนี่ยนะ โอ้บีนี่ที่เกิดผมเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีคน
ไม่มีคน
เฮ้ยพี่
โยก
เอสองเท้าเอสองเท้า
โยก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 มาช่วยหน่อย เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กำลังอ้อมกำลังอ้อมกำลังอ้อม
ผมเองผมเอง
เจ็บ ผมวิ่ง
เช็ดเท่มาเธอฟักเกอ้ร์
โอ ไม่มีใครช่วยผมเลยเนาะการ
ไอ้อ้ามไง
เฮ้ยในเซิร์ฟมึงมีฟู้ดแพนด้าด้วยวะอ่ะ
กู ใช่ เสร็จแล้ว
เฮ้ยผมมีต้องผมมี
ทำไมหรอ
ใช่ไหมวะไม่ใช่เนอะ
ทำไมหรอ
เชด
เฮ้ยเย็ดที่
ทำไมหรอ
เฮ้ยระเบิดตกระเบิดตก
โอ
กูเล่นของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
้
นี่คืออย่างท้ายเจอเลย
เองดูเองดูเองดู
เอ้าเฮ้ยไม่ตายได้ไง
เฮ้ย ข้างหน้า
ใครว่าตาย
ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้
วิธีการเก็
จะวัดเหี้ยแล้ววะ
ร้อนทำไมวะ
บปืนไงอ๋อ skill ไม่รู้จักเลย อุ้ยอุณหภูมิแบบขาวสว่างผลนี่ <laughs> อยู่แล้ว
เฮ้ย ทำไมกูอยู่ที่สี่วะไอ้เหี้ยที่โหลเลยเนี่ย ยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้วจริง
เอาไม่เอามา
ดูแล้วเป็นตัวอย่าง
ๆเฮ้ยพี่ว่าคุณว่าตรงไหน
ไม่รู้ผมโยนลูกรักผมไปไง
กูว่า
เอาเฮ้ยโอ้โหไม่ไปนู่นเฉย
กลางว่ะ
ไม่มีใครดูเอเลยอ่ะ
ผิดแผน นี่ละ
อ้ำยกมาเอหน่อย
อุ้ย
เอาเพลงไหมไทยอ่ะพี่
เฮ้ย
ดีพี่
ไม่ทำไมหรอ
ไม้มาพี่ได้ปิดให้เราเข้าเลยเอาไหม เอ้ยเราดีเฟนต์นี่หว่า
ไม่รู้อ่ะผมได้ยินเสียงไม่รู้มันมาหรือเปล่า
เรารับ ว่าเอ
นี่ทำไมหรอ
เฮ้ยเอไปไหนพี่
ดี โอ้โหสามคนพี่
เฮ้ย
โอ้ย บังเอิญลาดอะ
มุ่งหน้าสู่แอดไลน์ ตอน นี้บุกข้างหน้าหนึ่งข้างซ้ายหนึ่งมีขวาโล่ง
One enemy remaining.
ขวายัง
ขวามีตัวหนึ่งมาหาเรามาตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ดูไม่ตาเหลือกเลยเนาะ โอ้
อะไรคือไม่ดูไม่ทันเลย อะไรคือไม่ดูไม่ทัน
ก็บอกอยู่ว่ามาทางหาเราตัวหนึ่ง ให้คุณน่ะอันติแม่งตายกันหมดนะ
เอาได้เรียนนะ อุ้ย มาดิ
อุ๊ยมานะพี่
มี
พี่อันติเลย
ว่า
อันตีตรงนี้เลยนะ
ปิดแล้ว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 
อันติยัดไปอ่ะ
แตกแตก
ตายตัวเดียว
อยู่กลางมั้ย
มีพี่มี ดู skill ใหม่ผม โอ้เฮ้ย
พี่
โดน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 
ไม่เท่าไหร่หรอก
นี่เพื่ออะไรไม่รู้
ดันเลยเป้าดันเข้าเลยเป้า
One enemy remaining.
ไว้
นี่
สวย
ทำไมหรอ ก็ทำไมหรอ
สี่คนหมด
เฮ้ยโหไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ skill อ่ะ
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
มีแต่ระเบิด
กดติดตามด้วยนะอุ้ย โว้เล่นฮอหนักเลยนะพี่ชาย
ถือว่าเอนะถือว่าเอนะ
ตายซะ
สวย ระเบิดตกอ่ะพี่
พี่
เข้าเอว่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยปืนที่ผมไม่ว่า
ดูผมแล้วเป็นตัวอย่าง ดูผมแล้วเป็นตัวอย่าง
เทียบ feeling ไม่เหมือนขับปอร์เช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงทะลุ
เชี่ยฟีลโคตรเลย
อะไรอ่ะ
คือยังไม่แต่งอ่ะ
เอาวางแล้ววางเอแล้ววางเอแล้ว
พอๆกับคันที่ แล้วอ่ะปอร์เช่อะ
Spike planted.
อ้าวโอ้โหมันเก็บอันนี้เลย
หิวข้าวอ่ะ
แต่ก็ไม่พอๆอ่ะ อ๋อก็ลมปอร์เช่ยังไม่แต่งนี่หว่า อ๋อว่าไงดีวะซื้อดีว่า ไม่แต่ง
อ๋อ ด้านล่างด้านล่างตัวหนึ่ง
แต่ว่า มันเดือดหน่อยราคามันจะแบบว่าอัพไปแบบเยอะ ด้วย
One enemy remaining.
สวยด้านล่างตัวหนึ่งด้านล่างตัวหนึ่ง
เอ็มก็เป็น
ใต้ตีนพี่ใต้ตีนพี่
เฮ้ยงั้นผมเดี๋ยวแก้นะ
โอ้
ห้ามซื้อ
ใต้ตีนเลยใต้ตีนเลยน้องลงไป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 
Last player standing.
สวยกู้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 
สวยแก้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 
ซื้อนี่อ้ำไงซื้อเบนอ้ำไง
มันมีคนจะขายต่ำกว่า 800,000
Love explosions.
ก็ทำดี
พี่ผมขายไปใช่ไหมแม่งมีคน
เขาคาดหวังกว่าว่ะ เชี่ยพี่ต่ำกว่า500,000แต่ก็สะสม
เจ็บ
แต่แบบเดิมพี่ก็ขับแบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเอาจริงๆแล้วมันชินแล้วอะ
เฮ้ยพี่ปิด
ถ้าจะซื้อ ถ้าจะซื้อสะสมมาก็ได้
ว่าเรามีปอร์เช่สองคันแล้วไงว่ามีคันประมูลอีกคันหนึ่งก็ปะ
แต่ว่า
เอามาขับขำๆแบบคันนี้คันนี้สีดำโคตรโคตรสวยเลย ปอร์เช่อะเห็น พีพีแต่งใน story อะดำด้านอะสวยสัสเลยอะแบบ
คันไหนอ่ะ
สวย
ตรงนู้นเหรอวะพี่
ก็เนี่ยเปิดประทุนอยู่เนี่ย
เข้าเอเข้าเอ
เฮ้ยโยนระเบิดพี่
มันตกลงมันประทุนมันปิดได้ปะ
ปิดไม่ได้
กดอะไรนะ
One enemy remaining.
ไหน
อ๋อแต่ว่ากดเองไม่ได้ใช่ปะ
วางเอวางเอ
เออพี่ก็ว่าปิดสวยกว่าเปิดมันแบบ มันแปลกๆอ่ะมันดูไม่สมดุลเนาะ
มันโลนโลน
อย่าชอบว่ะมีแต่ล้านห้า
บี
30 seconds left.
ห้าว่ะขอ
บีเหรอ
วันนี้ก็ไม่ได้
ไม่อะแต่ฝั่งมันพิมพ์ว่าบี
เฮ้ทำไมหรอ
แอรี่มาตำรวจก็เหลือหนึ่งละ
เฮ้ยเฮ้ยมาเอเยอะพี่มาเอเยอะ
ออกไปเป็นช่างนะ ที่หลัง โอ้ย ขี่ซื้อดีปะวะ
Joke's over! You're dead!
ถ้าเขาซื้อ ประเทศเขาก็จะซื้อเป็น
One enemy remaining.
เฮ้ทำไมหรอ
โอ้อ้อมมาตั้งนาน
ขี่มาเป็นกดเกือบล้านนึงเหรอโอ้ยเศร้าอ่ะ
ร้านนึงที่เป็นคันนี้นะ
ไปกันได้เลยเลย
อย่าพูดอย่างนั้น ทำให้กูรู้สึกผิด
เฮ้ยโอ้โห
ขี่พูดโกหกเขา
ไม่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  ไม่พูดกับบีฮะ
เฮ้ยแตกไป
สวย
ไหนวะ
One enemy remaining.
สวย
อยู่แค่วันเดียวใช่ไหมคันเนี้ย
ไปวางสิ
ใช่อุ้ยหลังเข้า
หลังพี่
ขั้นไหนอยู่แค่วันเดียว
ไอ้ทุกวันกาชาวันเนี้ย
ใครบอก
เฮ้ยโอ้โห
Player standing.
ลูกกระสุนเบี้ยวไหมเนี่ย
อ้าวก็เขาบอกว่าหมดไอเนี้ยเอากล่องออกวันพรุ่งนี้ก่อนรี
ปาดขวาเพื่อของผลพร้อมแล้วยิงเลยเอายังหาย
อุ้ยอ้าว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 
หลังสอง พี่
Seconds left.
ชกปั๊บ skill การหลบหนี
พี่
ปาดขวาเพื่อของผลพร้อมแล้วยิงเลย
บีไหมเนี่ย
คืออะไร
โอ้ย
ตายว่ะกูขอลดได้ปะมาคุยกับโบดัมคิดว่าโบดัมจะลดให้มาปะ ไม่น่า
เอ้า
ไอบุญธรรมถ้าหมาม้าตังค์ไม่พอประมูลอะบุญธรรมช่วยหมาม้าได้แล้ววันประมูลนะ
โอ้โหไม่พอลองไม่พอ
โอ้
โอ้
โอ้ย
พอมึงดูมีแต่
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
10 ล้าน ช่าง
แก๊งเรา
ช่างเอ็กก็ไม่ช่างเอ็กก็ไม่
Insane.
ไอ้
ด้านหลังเลยด้านหลัง
ไอโรเจอร์อีกแล้วก็สิบทิศอีก
โรเจอร์มีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้มีเยอะนะเงินพี่อะเอาจริงแล้วโรเจอร์เกือบเท่าพี่แล้วถ้าพี่ซื้อคันนี้ไปแล้วได้โรเจอร์อะแล้วก็ช่างเอ็กมีมากกว่า
ถ้าไม่ดูดเลือดอ่ะ
ก็มีมากกว่ามากมากมากกว่า
Last player standing.
โอ้โหมันแต่งสปอยเลอร์ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูจะไม่เอาก็ตอนสปอยเลอร์
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นคือไหนแล้ว
ปาดขวาเพื่อของผลพร้อมแล้วยิงเลยอ้าว
แล้วมองอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยอยู่ในเออยู่แถวแถวบี
ผิดระยะประชิดหน่อยหนึ่ง
ไม่รู้จะ2 ล้านนะพี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขอคิดก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคันนู้นเลี้ยวดีกว่าเยอะเลยอะมันไม่ลื่นจริงแต่ว่ามันเลี้ยวไม่มันเลี้ยวแล้วมันไหลอะมันไม่เนี่ยมันไม่คุมยากอะมาขอลองก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงไม่เก็บอ่ะ
เป็นเออเดี๋ยวจบตอนเนี้ย
เดี๋ยวเขาไปเก็บ
ล็อกก็เฮียแล้วกูขอขึ้นรถอยู่เนี่ย
มาแล้ว
800,000เรื่องจบ
เดี๋ยวเข้าไปแล้วกัน
เดี๋ยวดูเหมือนโก้นะ
ทำดิ
ใครผมเองผมเองผมเอง
ไป
พี่ไปเถอะพี่ไปไกลไปผมดูเอง
อ๋อได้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 เฮ้ย
อุ้ย
มี
นี่นัดเดียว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 
พี่ผมเปิดนะพี่
เอส
พี่มา
มึงดูตรงนั้นดิเขายิงกันสนุกใหญ่เลยอ่ะ
เออดูผม
บินไปเลย บินไป
บินไปไหนอะด้านหน้านะ
เออ บินไปในท้องนภา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วได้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 อุ๊ยโอ้ย
คอมกาหรือเปล่าแบบไม่โหลดอะ
One enemy remaining.
สวยสวย
เฮ้ยทำไมผมยิงสามแล้ววะพี่
ไอซีที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยผมที่สี่ได้ยังวะเนี่ยโอ้จบแล้ว
ไอพี่ที่หนึ่งได้ไหมวะ
อยู่แล้วยิงเพื่อเฮ้ย
อยากยิงอะเฮ้ยไอ้เชี่ยกดผิด
พี่เข้ามาเลยพี่
เมื่อกี้มันเพิ่งโยนนี่ใส่ผมอยู่เลยพี่สี่
เข้าไปเลย Khunin เข้าไปเลย
ไปจัดไป
นี่นี่นี่
เอาเฮ้ยโอ้แย่งหมด
พี่มีฮิวพี่มีฮิว
ต้องการ heal ไอ้นี้ healing
Thank you too much เฮ้ยมาแล้วอ๋อเสียงเท้าเพื่อนนี่หว่า
One enemy remaining.
สวยสวยไม่ได้ยิงนะทุกคน
มาขึ้นรถมาคันสีส้มจะให้ลองแต่งเต็ม
ของสิบพิษเหรอปอร์เช่อะแต่งเต็ม
แล้วพวกมึงไม่เฝ้าระเบิดกันหน่อยเหรอ
เออว่ะเดี๋ยว
ยัง เป็น
แก้แล้วเหรอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
สีเขาบอกว่า2,200
อย่าบอกนะว่านั่น
นี่ไงกูบอกแล้วมึงไปไหน
ก็สวยอยู่ดีอะเอา
เดี๋ยวดูเทพอสรพิษรามกรพระรามแปด
คือคัน
ยิงทะลุได้
จริงกูโคตรชอบ
ทำไมหรอ รีบมาแล้ว ทำไมหรอ
เอส
โอ้ยเล่งช้าเนาะ
ออกขวาออกซ้าย
ดูเทพอสรพิษพระรามแปดดูดิ
ได้แค่ดูอะ
ดูเอ
ทำตามไม่ได้ อุ้ย ไม่ไหน
มันดันมาหายอ้ำแล้วไอ้ซี่มึงจะไปมึงก็ไม่เอาระเบิดไปด้วย
ก็จะไปไม่เคยบอกลาเลย
ตันเข้าเลย
ทำไมหรอแม่นแม่นมันคนละชั้นกัน
Joke's over! You're dead!
เอาเฮ้ยห่างมันเป็นยังวะ
มาแล้วมาทางพี่
ซ้าย
One enemy remaining.
เจ็ดเคไอซี25คิว
รู้โคตรดี
พร้อมอยู่ ปัดขวาข้างผลเอ้า
มี
แตกพี่แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
สวยสวยสวยมาลี
เข้าได้เราบอก
แตก
เข้าได้
หนึ่งพี่
เจ็บเจ็บมันเจ็บ อุ้ย
ทางขวาห้องกลาง
ผมโดดไปนะพี่
ทางซ้ายห้องกลาง
โดดเลยโดดเลย
อุ้ย ห้องกลางจริง
หายไปไหนแล้ววะ
ซี่มึงจะโหดเกินหน้าเกินตาแล้วนะ
ไอ้ยา
Player standing.
หน้าบอคอหอย สวย
Imposter killed. Your duty is not over.
เฮ้ย ชุบวัวเฮ้ย มีความหวัง
เอาปืนไปเอาปืนกลมาเล่นไหม หาปืนมาเล่นไปหาปืนมาเล่น
One enemy remaining.
เอาเรื่องนะ
สวย
ปัดความท่องผลพร้อมบนโอเคสวย
มันวิ่งไปมันไม่เห็นมึงเหรอวะอ้ำ
ไม่เห็น
มันห่วงระเบิดก่อนไหมล่ะ
พี่เหมือนมีคนเสีย300อ่ะพี่
ใครวะ
นั่นสิ อะไรเอเค
กูพูดว่าถ้ากูได้ MVP กูหมายถึงถ้ากูได้ถ้าชนะแล้วได้
อืม
MVP
เอ้ย300 OC เหรอ
เออ
มาให้ผมมา
กูยังไม่ได้บอกว่ากูได้อะไรกูจะซื้อปืน
พี่บังเอิญซื้อปืนให้ผมหน่อยสิคะ
<laughs> เข้าเร็วเลยอ้ำเข้าไป
ปัดขวาเพื่อของบน
เดินเดินแบบไม่หยุด
โอ้ใครจะใครปานี้มา
โอ้บนขวาพี่
ตาย มาทางซ้ายหนึ่ง โอ้ท้ายกลางห้องตรงกลางเลยสองเลย
One enemy remaining.
สวยนะ ก็อยู่แล้วครับ ผมคลิปนี้ก็ผมได้
Attackers win.
MVP อยู่แล้วครับไม่ต้องพูดมั่งทำเพลงนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วอย่าลืมไปกดเพจ Steam ให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ยัง
เอ้ยดูก่อนนะผมว่าใครได้ MVP ก็อยู่แล้วครับผม
มึงงั้นแหละ
พี่
มึง
อยู่
ไม่เอา
กดต่ออีกเหรอ
แล้ว
ผมพอแล้วผมพอแล้วพอแล้ว
อยู่แล้วครับผมเนี่ยครับ MVP ก็คือด้านบนนะครับผม
พอแล้วก็ไป
ผมอินบูมแซดนะครับผมเจอกันครับคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะ แต่ว่าทุกคนก็ดูผมดูไม่จบหรอกเชื่อผมดิ โอเคไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ